โคราซอนครับ สวัสดีเพื่อนๆชาววันพีชเช่นเคยกันนะครับผมวันนี้เราก็จะมา วาดรูปตามคำขอที่เพื่อนขอกันเข้ามานั่นก็คือโคราซอนนั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครจากเรื่องวันพีชและเป็นผู้ที่ใช้ผลปีศาจในการควบคุมเสียงนั่นเองนะครับผม โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ สำหรับประวัติของโคราซอนนะครับก็เป็นถึงสายเลือดของเผ่ามังกรฟ้ากันเลยนะครับทุกคนและก็เป็นน้องชายแท้ๆของโดฟลามิงโก้ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นผู้มีพระคุณนะครับทำให้ทอฟังก้ารอนะครับรอดจากการสังหารของโดฟลามิงโก้นะครับถือว่าเป็น บุคคลที่ช่วยรอนะครับถ้าไม่มี โคราซอนนี่ก็คงจะไม่มีรอของเราในทุกๆวันนี้นะครับแล้วก็เป็นคนที่ ทำให้รอหายจากโรคตะกั่วอัมพันธ์นั่นเองนะครับเพราะอะไรนั่นแหละครับเพราะว่าเขาให้รอจะกินผลปีศาจนั่นเองซึ่งผลปีศาจอะไรเพื่อนๆก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับผม เอาละครับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับผมก็ได้ทำการร่างไว้ก่อนแล้วนะทุกคน เพื่อนๆคนไหนอยากจะวาดตามก็สามารถดูคลิปของผมไปด้วยแล้วก็วาดไปด้วยได้เลยนะครับ จะเหมือนไม่เหมือนยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคน โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโคราซอนของผม เราก็จะตัดไปตอนที่ลงสีเสร็จกันเลยนะครับทุกคน โอ้โหลงสีเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะใส่เป็นชุดสีชมพูให้กับโคราซอนเลยนะครับ แล้วก็ถือผลไม้ปีศาจ และอีกมือนึงก็คีบบุหรี่นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะทุกคนไม่ต้องไปเอาเยี่ยงอย่างโคราซอนกันนะครับ เอาละครับเพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับ อยากจะได้ตัวละครตัวไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะทุกคนสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกัน คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะย้ำลายเส้นให้มันเข้มขึ้น สำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวละครของใครแน่นอนครับผม กดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเอง คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย โคตรเท่เลยครับทุกคน